ล่าสุดธนาทรควงว่าที่ผู้สมัครนายกอบจอตากลุยหาเสียงเมื่อวันที่26ก,กรกฎาคมที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดตากในธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าพร้อมนายคาริสปานเรียมว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจอตาก พร้อมว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาหรือสอจอตากเดินทางพบปะประชาชนพร้อมประชาชสัมพันธ์กับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่คาดว่าจะมีการเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้โดยในระหว่างที่เดินตลาดนายธนาทรได้แนะนำนายคาริสให้แก่พ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านที่ออกมาจับจ่ายได้รู้จักโดยน,นายธนทรกล่าวว่าคาริสเป็นทีมงานที่ทำงานตั้งแต่สมัยพักนักตใหม่ เกิดและโตที่จังหวัดตากหากมีการเลือกตั้งอบอจเมื่อไรขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนจังหวัดตากให้แก่คุณคลิตด,ด้วยตนอยากขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองอย่างสร้างสารรค์ โดยเริ่มจากท้องถิ่นเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านเกิดซึ่งตนเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าหากได้คนรุ่นใหม่ที่มีจิตใจทำงานเพื่อประชาชนอย่างมุ่งมั่นจะนำการเปลี่ยนแปลงามาสู่ท้องถิน่นและทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นนายคาริสกล่าวว่าตนเป็นคนไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีเงินทองมากมายแต่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบ้านเกิดอย่างจริงใจ และยืนยันที่จะทำการเมืองแบบโปร่งใสตรวจสอบได้ที่สำคัญตนจะทำการเมืองสร้างสรรค์ไม่ซื้อสืิ์ขายเสียงตนและทีมงานขออาสาลงสมัครอบอจอและสอจใอนนาคณะก้าวหน้าหวังว่าพี่น้องประชาชนจังหวัดตากให้โอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมและคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ผู้สืข่าวรายงานว่าหลังจากเดินตลาดเสร็จสิ้นก็มีชาวบ้านจากกลุ่มนักสู้โดยชาติเขายื่นถึงสือต่อในยธนทรรถึงกรณีสัมปทานเมืองแร่หินครุกในพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ทอโดยกระแตหรือโดยชาติที่ขณะนี้กำลังจะสร้าง โรงโม่หินเป็นแหล่งที่3โดยกลุ่มนักสู้ดอยชาติเล่าว่าได้ต่อสู้คัดค้านกันมาหลายปีและถูกกลุ่มในทุนคุกคามในพื้นที่อยู่บ่อยครั้งโดยนยธนาทรได้เล่าเรื่องนี้ไว้และจะช่วยผลักดันเรื่องดังกล่าวต่อไปธนาทรชี้กรณีบอสสะท้อนสองมาตรฐานกระบวนการยุติธรรม เมื่อวันที่24กรกฎาคมในธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้ไลฟ์สดจากจังหวัดพิษณุลโลกจัดรายการ ก้าหน้าท็อกคุณถามเราตอบเป็นตอนที่สองกล่าวว่าวันนี้ตนเดินทางมาจังหวัดพิษณุโลกนั้นเนื่องจากภารกิจของคณะก้าวหน้าในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นซึ่งตนมีความต้องการมาเห็นสภาพหน้าง,งานจริงเพื่อน,นำไปต่อย,ยอดสำหรับการทำนโยบายและขอเชิญชวนทุกคนที่มีความสนใจในการพัฒนาบ้านเมืองและท้องถิ่นของตัวเองร่วมสมัครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับคณะก้าวหน้าซึ่งกำลังเปิดรับสมัครอยู่ในเว็บไซต์ของคณะก้าวหน้าในขณะน,นี้จากนั้นนายธนาทอได้ตอบคำถามที่ประชาชนทางบ้านส่งเข้ามาผ่านทางช่องคอมเมนต์โดยหนึ่งในคำถามที่มีการถามมากในวันนี้คือกรณีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา โดยนัทนาทรระบุว่ากรณีนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นที่ที่น่าอยู่มากสำหรับ VIP หรือคนรวยและคนมีอำนาจแต่สำหรับคนธรรมดาคนที่หาเช้ากินค่ำประเทศนี้ไม่มีความเป็นธรรมสำหรับพวกเขานี่คือ2มาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจน น,นายคณะทอนก่าวต่อว่าความสําคัญของกระบวนการยุติธรรมคือการเป็นหลักประกันของความเสมอภาคและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคมแต่ถ้าระบบยุติธรรมของสังคมไหนล่มสลายไปแล้วสังคมนั้นจะไม่มีที่พึ่งและประชาชนจะไม่มีทางออกในวันที่ศรัทธาในองค์กรทางการเมืองทั้งหมดเสื่อมลง อย่างระที่สุดหากกระบวนการยุติธรรมยังศักดิ์สิทธิ์อยู่คนจะยังมีความหวังแต่ถ้าสังคมสูญสิ้นซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรมความขัดแย้งจะหาทางออกโดยสันติไม่ได้นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวเมื่อเราเอาความยุติธรรมมาถือ ฝักฝ่ายทางการเมืองมาทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอภิสิทธิ์ชนในสังคมไทยไม่ต้องรับผิดชอบกับการกระทำของพวกเขาและปล่อยให้คนเล็กคนน้อยผิดคู่ติดตารางอันนี้น่ากลัวมากก็หวังว่ากรณีนี้จะเป็นกรณีที่พิสูจน์ความจริงใจของรัฐบาลชุดนี้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะเอาจริงเอาจังกับการหาคนผิดมาลงโทษจริงหรือไม่ปลดล็อกความแค้นทนาถอนออกตัวหนุนนิรโทษกรรมผู้ร่วมชุมนุมทางการเมือง เมื่อวันที่23กรกฎาคมในธนาธรถึงรุ่งเรืงกิจอดีตหัวหน้าพรรคนากก้นใหม่ กล่าวถึงกรณีที่อนุกัรมาธิการศึกษาการปฏิรูปทบทวนและแก้ไขปรับปรุงกฎหมายในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนรัษฎรเชิญแกนนำนปชและกลุ่มพันธมิตรเข้าวางแนวทางสร้างความปรองดองว่าหลักการสำคัญของการสร้างความปรองดองคือการคืนความยุติธรรมให้ทุกฝ่ายเพราะเมื่อไม่มีความเป็นธรรมก็ไม่มีความสงบสุขและจากบทเรียนที่ผ่านมามีหลายฝ่าย ที่ทําให้เกิดความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นกองทัพองค์กรอิสระสื่อมวลชนและนักการเมืองดังนั้นถึงเวลาที่ต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง สิ่งสำคัญอยู่ที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่กำลังเป็นระเบิดเวลาถ้ายังไม่แก้ไขไม่ยอมรับความจริงอาจจะเกิดสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเห็นคือความรุนแรงวิธีหลีกเลี่ยงมีเพียงวิธีเดียวคือการกลับเข้ามาหาข้อตกลงร่วมกันใหม่ในการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยที่ทุกฝ่ายยอมรับส่วนเรื่องแพ้ชนะให้ไปคุยในสภาในฐนะทนกรกล่าว ส่วนที่รัฐบาลพยายามอ้างว่ามีการตั้งกันมาที่การศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนั้นในธนาทนกรกล่าวว่าเห็นได้ชัดว่ากันมาที่การชุดนี้มีความจริงใจอย่างไรที่ผ่านมาก็สนับสนุนรัฐมนูญฉบับนี้มาตลอดทําให้ขณะนี้ยังไม่เห็นความพยายามของฝ่ายรัฐบาลที่จะถอยจุดยืนของตัวเองเมื่อถามว่าการนิรโทศกรรมจะเป็นทางออกหรือไม่ในธนาทนกรกล่าวว่ายังมีคนหลายคนที่ยังเจ็บ อยู่จากความไม่เป็นธรรมที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่แกนนําหลายคนยังอยู่ในเรือนจนําดังนั้นการคืนความเป็นธรรมให้คนเหล่านี้ถือเป็นการปลดล็อกความแค้นเคืองความโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาได้ธนาธรให้กำลังใจผู้ชุมนุมเยาวชนปลดแอกที่ลุกขึ้นมาแสดงพลัง เมื่อวันที่18รกรกฎาคมทีอนรุษสวรสีประชาธิปไตยในธนาธรจึงรุ่งลงกิจประธานคณะก้าวหน้าอดีตหัวหน้าพักนักนใหม่ได้ร่วมสังเกตการในการชุมนุมเยาวชนปลดแอกพร้อมทางโพสต์ข้อความผ่านเทวิตเตอร์ส่วนตัวให้กำลังใจผู้ชุมนุมว่าขอให้กำลังใจทุกคนที่ลุกขึ้นมาแสดงพลังเพื่อต่อสู้กับความอายุทีรรมยืนตัวตรงต่อหน้าเผด็จการและทวงอำนาจของประชาชนกลับคืนมาไอสแต in solidarity with you all และติดแฮชแท็กเยาวชนปลดแอกเลยนอกจากนี้นธะนาทรยังนำคณะก้าวหน้าหาเสียงเลือกตั้งท้องทิ่นคปรปฐมลัน่นเลิกคิดนโยบายจากห้องแอร์ ที่ชุมชนตำบลครองโยงอำเอภพุพนทธมนตน์จสวรนคปรปฐมในธนาทรซจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าพร้อมด้วยนายชัดชวาลน,นันทาสารว่าที่ผู้สมัครนายกอบจอนครปฐมและทีมผู้สมัครสอจอร่วมรับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่ตำบลครองโยงตำบลสาลายาและตำบลครองมหาสวัสด จะเป็นการเปิดเวทีให้คนในพื้นที่ได้นําเสนอปัญหาและให้คําแนะนํากับทีมงานว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เป็นอย่างไรโดยทางคณะก้าวหน้าเตรียมที่จะนําปัญหาและข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ไปออกแบบเป็นนโยบายเพื่อใช้สําหรับหาเสียงในการเลือกตั้งอบจอที่จะมาถึง และจะเป็นนโยบายในการพัฒนาจังหวัดนครปฐมต่อไปนาธนาทนกรกล่าวอีกว่าปัญหาที่พี่น้องประชาชนสะท้อนให้ฟังในวันนี้ทางคณะก้าวหน้าจะเก็บรวบรวมกับพื้นที่อื่นๆที่เราจะเดินทางไปทั่วจังหวัดนครปฐมเพื่อนําไปผลิตเป็นนโยบายเพราะเราเชื่อว่าการนั่งคิดนั่งทํางาน ออกแบบนโยบายแต่ในห้องแอร์ไม่มีทางตอบโจทย์ปัญหาของคนในพื้นที่ดังนั้นต้องเดินทางมารับฟังแบบนี้โดยเรื่องที่ดีก็ต้องสนับสนุนยกระดับให้ดียิ่งขึ้นส่วนที่เป็นปัญหาต้องออกแบบหาวิธีการแก้ไขและการเมืองท้องถิ่นนี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดกับปัญหาเหล่านี้จะเป็นคนกําหนดเป็นคนออกแบบว่าภาษีที่เราใส่ไปจะถูกใช้ไปกับ ถนนหนทางในบ้านเราอย่างไรใช้ในการพัฒนาแหล่งน้ําลําคลองในบ้านเราอย่างไรโรงเรียนที่ลูกหลานเราเรียนจะมีคุณภาพมาตรฐานแบบไหนไฟฟ้าปรับปาจะเป็นอย่างไร,ปรเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มได้ที่บ้านเราดังนั้นอยากให้ทุกคนเห็นให้ความสําคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งในสวันคปรปฐมเราได้คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถคือชัชวานนันทสาร เป็นว่าที่ผู้สมัครอบจอซึ่งมาร่วมงานกันมาตั้งแต่ครั้งเป็นพังนักใหม่เป็นคนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยและมั่นใจได้ว่าถ้าเลือกไปแล้วไม่มีทางเป็นงูเห่าอย่างแน่นอน ด้านนายชัชวานกล่าวว่าหนึ่งในความคิดที่ตัวอยากทำในจังหวัดนคปรปฐมคือการรักษาพื้นที่สีเขียวไว้ให้ได้เกิน50%เพราะปัจจุบันนี้เราเหลือพื้นที่สีเขียวอยู่ประมาณ60%อีกทั้งยังมีการลุกล้ำหายไปอีกเรื่อยๆเนื่องจากการขยายตัวของเมือง ดังนั้นเราต้องมาร่วมกันคิดในเรื่องนี้ว่าจะทำอย่างไรเช่นในพื้นที่ตำบลคลองโยงเป็นแหล่งเกษ,ษตรกรรมชั้นดีมีการปรลูกข้าวหอมคอนครชัยสีการทำนาข้าวและการทำการเกษตรต่างๆเยอะรับฟังข้อมูลจากคนในพื้นที่อย่างการเสนอเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีพ่น้รณปวะชาชวนนำเสนอก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่น่าสนใจ